เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีชิ้นไหนแน่เนาะ มีใบเนี่ยฮะใบแนะนำสินค้าเนาะครับ ยู เอช เอส Wireless Microphone เนาะ ครับขอบคุณสปอนเซอร์หลักคือคุณชัยวัฒน์นะครับชัยวัฒน์สิงห์บุญมีเป็นสปอนเซอร์และให้การสนับสนุนนะครับ เป็นเจ้าของโครงการโมเดล โคกหนองนา ตอนฮอตครับ แต่เมื่อกี้เชียร์วอลเลย์บอลสาว ไทยครับสู่กับสหรัฐอเมริกาได้สูสีมากๆโอ้มั่นขนาดครับ แต่ว่าท้ายที่สุดไทยแพ้ไปนะครับสามต่อหนึ่งเซตสุดยอดครับยังเก็บเซตจากสหรัฐอเมริกาได้เนาะเซตแรกไทยชนะไปนะครับ เซตสองเซตสามนี่สูสีครับแต้มสูสีสูสีคนมั่นเลยเนาะเชียร์วอลเลย์บอลครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็มาขอบคุณสปอนเซอร์หลักคือคุณชัยวัฒน์นะครับชัยวัฒน์สิงห์บุญมี ขอบคุณหลายๆที่เป็นสปอนเซอร์และให้การสนับสนุนนะครับ เป็นเจ้าของโครงการโคกหนองนาโมเดลนั่นแหละครับ ซึ่งมีลูกชายคนเดียวของเพิ่นครับ พานโก้ครับลูกชายคนเดียวเป็นผู้บริหารโคกหนองนาอยู่ครับ แล้วว่าตอนนี้ก็สิมี อ่าเพิ่นสิเลี้ยงกบเลี้ยงหยังสิเกิดขึ้นมากันเดี๋ยวสิพาคนทุกคนไปอัปเดตเบิ่งว่าสิมีหยังนี่เนาะขอบคุณสปอนเซอร์ ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับขอบคุณที่สนับสนุน BL Channel นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ถ้าอยากสนับสนุน บี แอล ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวสินค้านะครับ มาริซา ที สาม นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ ไร้สายนะครับ ข้างในก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างในนะครับ เราเปิดไปแล้วเนาะกล่องเนาะ ก็แทนแทนแทนครับนี่ครับมีเท่านี้แหละเนาะ ซึ่งกล่องเนี่ย ไม่ได้เปิดไปก่อนแล้วเพราะว่าผมจะต้องเอาของออกมาเช็คชาร์จแบตลองทดลองเบิ่งครับถือว่าใช้ได้การดีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีชิ้นไหนแน่เนาะ มีใบเนี่ยครับใบแนะนำสินค้าเนาะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ยู เอช เอส นี่ครับ Wireless Microphone เนาะ ชิ้นต่อไปเป็นตัวทรงเลยมั้งฮะตัวนี้ต้องเสียบกับ ตูดโทรศัพท์นะครับนี่ฮะเสียบเข้าไป ในช่องที่ไอ ช่องที่เสียบอ่า หูฟังนะครับ นี่เสียบเข้าไปแล้วก็ เปิดใช้งานแบบนี้ครับเปิดปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นมาแดงๆแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือกันครับ ตัวนี้เป็นที่เหน็บกับข้อเสียนะครับตัวนี้ เปิดปุ่ม ทำงานนะครับ มีไฟขึ้นมาจังซี่ครับ ตัวนี้สิมีไฟขึ้นมาสองจุดแบบนี้แสดงว่าเพิ่น ลิงก์กันแล้วอัตโนมัติแหละครับ นี่ครับ หลังใช้งานเสร็จแล้วก็ ปิด ปุ่มเพื่อประหยัดแบตไว้ก็ดีฮะตัวนี้มีมีสายชาร์จครับมีสายชาร์จเนาะ มีสายชาร์จมีเท่านี้นะครับ นี่วันนี้เป็นถุงที่ใส่มาเนาะ ระยะทำการเพิ่นไกลอยู่ครับประมาณสัก หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบเมตรขึ้นได้ครับตัวนี้ ห้าสิบ หกสิบเมตรได้สบายนะฮะแต่ว่า แบตเตอรี่สิทนส่ำใดจากคนที่รีวิวไว้ก็สิประมาณสี่ชั่วโมง ชาร์จเต็มๆใช้ได้ประมาณสี่ชั่วโมงว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าครั้งแรกที่เราได้ใส่นะครับเนาะเพราะว่าที่เฮ็ด YouTube ผ่านมาส่วนมากผมใส่ <laughs> โทรศัพท์มือถือเป็นหลักก่อนครับ ทำด้วยมือถืออย่างเดียวครับที่ผ่านมาเนาะ ต่อไปนี้สิลองใส่ไมโครโฟนตัวนี้ลองเบิ่งครับซึ่ง ไมโครโฟนไร้สายตัวนี้ได้ความ สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ครับ อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาครับ อยู่ทางไต้หวันนะครับเป็นผู้สปอนเซอร์ให้มานะครับ เป็นสปอนเซอร์เป็นผู้ให้มาครับนั่นก็คือคุณชัยวัฒน์นะครับชัยวัฒน์สิงห์บุญมี เจ้าของ โคกหนองนาตระกูลสิงห์โมเดลนะครับเป็น คุณพ่อของ โก้นะครับพันโก้เหรอครับ พันโก้ก็จะเป็นลูกชายเพิ่นคนเดียวนะแล้วก็ เป็นคนมาบริหารอยู่โคกหนองนากับคุณยายนะครับสองคนเนาะ ซึ่งถ้าเฮาก็มีไปถ่ายคลิปหลายๆคลิปเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า มันสิใช้งานได้ดีได้ทนขนาดใดเนาะครับเนาะ โมนิซ่า ที สาม นะครับน่าจะใช้งานได้ดีอยู่ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ การสนับสนุน BL channel นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ โมนิซ่า ที สาม เดี๋ยวมาเปรียบเทียบเสียงกันเบิ่งครับตอนนี้ผมใช้เสียงโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวสิ เอาเสียงที่อัดจากไมโครโฟนโมนิซ่า ที สาม ครับว่าสิเป็นจังไงครับ
ไทห้องหน้าล้อมทุกคน ทีมงานกองเชียร์ปีศาจเฮามาบ่ทันได้ครบทีมเออผู้ใดอยู่ไสก็ให้มาเด้อในมื้อนี้วันนี้